รีวิวการใช้งานให้ดู นี่มี Doge สามนะ ตัวนี้มีโหมด สาม โหมดนะฮะ ก็เต็มกำลังนะฮะ แล้วก็มี low power mode นะครับ แล้วก็ idle mode หลังจากรันสักพักนะครับ แรงขุดขึ้นไปที่ หกร้อยเก้าสิบสาม เอ็ม เอช มันก็จะทำให้คืนทุนเร็วขึ้น สาม เท่านะครับ ก็ต้องลุ้นกันว่า Doge มันจะไปได้ไกลแค่ไหน สวัสดีครับ เจนะ BitcoinMiner นะ วันนี้นะ เรามา test เครื่องนะฮะ เป็นเครื่องรุ่นใหม่อีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Mini Doge สาม นะครับ ที่เราเปิดกล่องไปครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานให้ดูนะครับ นี่มี Doge สาม นะ ว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยววัดขนาดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ เครื่องตัวนี้นะ ก็คือความยาวนะครับ อ่า สิบหก เซนนะ ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สิบ เซนนะฮะ โอเค หลังจากที่เราได้เครื่องมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีปุ่ม ไอ พี report นะไว้หา ไอ พี นะ เอ่อ เอส ไอ เอส เอ่อ system นะ ย่อจาก system เป็นไฟ status นะครับ แล้วก็ไฟ power นะครับ ซึ่งเราเสียบไฟเข้าไปนะ พอไฟ power ก็จะติดนั่นเองนะ แล้วก็ตัว แลน นะครับ ถ้าเราเสียบสถานะ แลน เนี่ย ตัว แลน ก็จะติดนั่นเองนะครับ เนี่ย ตัว แลน ก็จะติดนะ แล้วก็ อ่ะ ถ้าเราเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ตัวเครื่องก็จะติดขึ้นมาพร้อม status นะครับ ของเขานั่นเอง อันนี้ใช้ power bit main นะครับ สามารถเสียบได้มากกว่าหนึ่งเครื่องนะครับ ได้สามเครื่องก็ได้นะครับ อ่า หลังจากเราเสียบแล้วนะครับ อ่า ตัวเครื่องก็จะทำงานนะฮะ อ่า พัดลมตัว มีด็อกยังไม่ติดในตอนแรกนะ จะติดตอนหลังนะ อ่า พอเครื่องทำงานเนี่ย ไฟ status ก็จะขึ้นครบนะฮะ อ่า ไม่ขึ้นครบหรอก ก็ขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินนะ กับไฟสีเขียวนะครับ แสดง status ของ power ว่าใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปตั้งค่าเครื่องกันนะครับ เราก็เปิดตัวเว็บขึ้นมานะครับ จะเขียนว่า เอ่อ ไปที่ support นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ miner นะครับ เราคลิกที่ไฟล์ miner นะครับ เราจะเห็น status ขึ้นมาเลยว่ามี Doge สามนะ เราก็กดตั้งค่าได้เลย ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้คือสะดวกมากๆนะครับ ปรับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ นี่มันเริ่มขุดแล้วนะ ขึ้นมาแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม เอช นะฮะ อ่ะ เราไปเปลี่ยน pool นิดนึงนะครับ ไปขุดเป็น อ่า pool วี อาร์ บี ซี ก็ได้นะ เนี่ย เราไป วี อาร์ บี ซี นะฮะ เราก็เลือกเป็น Litecoin นะครับ ถ้า วี อาร์ บี ซี เลือก Litecoin นะ แล้วก็เลื่อนลงมา เอา ยู อาร์ แอล นะครับ ไปใส่ ที่ตัวของเครื่องนะครับ อ่า ที่ miner นะ อ่า มันยังใส่ไม่ได้นะ แล้วก็ปลดล็อกก่อนนะ ปลดล็อกเนี่ยเขาให้ใส่รหัสหนึ่งถึงเก้านะครับ อ่า กด unlock นะครับ ก็สามารถใส่ pool ได้ แล้วก็ add pool เข้าไปนะฮะ pool เดิมใส่ไว้ก่อนก็ได้นะ บางทีเผื่อเผื่อนะครับ pool จะมีปัญหานะ อ่าตรงนี้ อันนี้มีเวียให้อยู่แล้วนะ คลิกเวียตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า จริงๆเขามี pool ให้เราเลือกอยู่แล้วนะ pool in วี แอล ดี ซี ดี เอ็กซ์ pool นะครับ อันนี้ก็ใส่ตัว worker name นะ อ่า worker name แล้วก็ใส่จุดนะครับ เป็นชื่อเครื่องนะ อ่า มินิสามนะ password ใส่อะไรก็ได้นะครับ apply นะฮะ แล้วก็เลือกมันมาอยู่ด้านบนนะ เพื่อให้มันขุดเข้าไปใน วี แอล ดี ซี ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะ มันก็จะได้นะครับ มันจะได้ แอล ดี ซี แล้วก็บวก doc ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ status ก็จะบอกอยู่นะ อ่า เราย้ายมาขุดที่นี่นะ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่นะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เครื่องขุดหรือยังนะ ไปดูที่เครื่องก่อนนะ อ่า อ่านี้ ตอนนี้มันก็จะขึ้นอยู่ตัวของ pool ทั้งสอง pool นะฮะ เราจะรีมูฟทิ้งก็ได้นะ unlock ก่อน บางทีมันก็ล็อกเองนะครับ ก็ต้องมา unlock นะ อ่า เราเอา ดี เอ็กซ์ pool ออกก็ได้นะครับ ถ้าจะให้ขุดเวียอย่างเดียวนะครับ อ่า เวลามันขุดเวียมาเนี่ยครับ มันก็จะเข้ามา Active นะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะ นานนิดนึงนะครับ ในการให้มัน Active นะฮะ ตอนนี้ก็จะมีโหมดนะครับ ตัวนี้มีโหมด สาม โหมดนะฮะ ก็คือ Hard Heart Rate ก็คือโหมด เอ่อ ตัวการกินไฟเต็มกำลังนะฮะ แล้วก็มี low power mode นะครับ แล้วก็ idle mode แล้ว idle คือไม่ขุดนะฮะ low power mode เดี๋ยวคอยดูนะครับ ว่ามันจะขุดได้เท่าไหร่ Algorithm มีสคริปต์อันเดียวนะครับ อันนี้เป็น เอ่อ ปุ่ม เอ่อ monitor temp นะ แล้วก็ไฟกระพริบนะฮะ เมนูของเขาก็จะมีหน้าแรกนะครับ แล้วก็มี miner นะครับ อ่า เริ่มขุดแล้วเป็นสีเขียวแล้วนะครับ หน้าแรกก็จะเริ่มขึ้นแล้วแรงขุดไป ห้าร้อยหก เอ็ม เอช แล้วนะฮะ อ่า แล้วก็มี System นะครับ System ก็จะไว้บอกเกาะ Wi-Fi ได้นะ มี Wi-Fi ให้เลือกนะครับ ในการที่จะเกาะ Wi-Fi ก็กดเลือกแล้วก็ Connect ได้เลยนะ ตัวนี้ก็ให้ใส่รหัสนะครับ รหัส Wi-Fi ของบ้านเรานะฮะ อ่า ใส่ Wi-Fi แล้วก็ Connect นะครับ มันก็จะ Connect ไปที่ตัว Wi-Fi นั้นนะ แล้วก็ไปดู status กันนะ ตอนนี้ หกร้อยสี่สิบหก เอ็ม เอช แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอเสียบเปลี่ยนเป็นตัวเครื่องวัดไฟนิดนึงนะครับ หลังจากรันสักพักนะครับ แรงขุดขึ้นไปที่ หกร้อยเก้าสิบสาม เอ็ม เอช แล้วนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งรอบพัดลมเนี่ยเบามากนะครับ ก็อยู่ที่ อ่า เจ็ดสิบแปด องศานะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ร้อนเกินเยอะเกินไปนะ ก็ถือว่าโอเค รอบพัดลม สองพันสองร้อย รอบนะ อ่า power เนี่ยจะดังกว่าตัวเครื่องนิดนึงนะครับ ถ้าถ้าอยากได้ power เบานะ เรามี power server นะครับ ก็จะเบากว่านี้หน่อยนะฮะ ตัวนี้นี่ก็รันที่ประมาณสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยหนึ่ง เอ็ม เอช นะฮะ เจ็ดร้อยเจ็ด นะฮะ แล้วก็มี เจ็ดร้อยสิบเจ็ด สิบแปด เจ็ดร้อยยี่สิบ นะฮะ ก็เฉลี่ยประมาณนี้นะฮะ อ่า ตัวนี้สามารถดูผ่าน cloud ได้ไหม สามารถเปิดโหมด Cloud Enable ได้นะฮะ Cloud Enable คืออะไรนะครับ เราก็มาที่ Cloud นะครับ มันคือ Goldshell Hub นะครับ Register ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ Login นะฮะ อ่า หลังจาก Register เรียบร้อยนะ ก็ Login มานะครับ มันก็จะมีโหมดของ Management นะ อ่า แล้วก็เคย manage เค เอ Box เค ดี Box นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Account Setting นะครับ เอาตัวเอ่อ key นะครับ ไปใส่นะครับ ที่ตัวของเครื่องนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ apply นะครับ อ่า ตัวนี้ต้องปลดล็อกก่อนนะครับ ถึงจะใส่ได้นะ อ่า ใส่ใหม่อีกรอบนะฮะ ตัวนี้ enable นะครับ แล้วก็ใส่ apply นะครับ มันก็จะซิงค์ไปที่ตัว cloud ของเขานะฮะ อ่า ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีอะไรบ้างนะ ตัวนี้ก็คือ Auto ไอ พี Set Wi-Fi นะครับ แล้วก็ตัวเปลี่ยน password นะครับ แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์นะฮะ Reset เครื่อง Restart เครื่องนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไฟล์ My Goldshell ก็มีลิงก์ให้นะครับ ตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ค่อนข้างง่ายเลยนะ ตอนนี้ก็ หกร้อยเก้าสิบเก้า เอ็ม เอช ละนะฮะ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ อ่ะ ดูการกินไฟกันดีกว่านะครับ กินไฟเท่าไหร่นะฮะ แล้วเสียงดังแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวของการกินไฟนะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก วัตต์นะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่า สี่ร้อยยี่สิบหก วัตต์นะฮะ การกินไฟ สี่ร้อยยี่สิบหก วัตต์นะครับ อ่า ให้ดูเสียงนะฮะ อ่า เสียงใกล้ๆเครื่องประมาณ หกสิบห้า เดซิเบลนะ ถ้าตรงนี้ อ่า ถ้าเกิดไกลเครื่องประมาณ สอง ฟุตนะ จะอยู่ ห้าสิบหก เดซิเบล เสียงก็ค่อนข้างเบา เสียงค่อนข้างเงียบนะครับ อ่า แล้วก็แรงขุดก็ถือว่าเอาเรื่องนะฮะ โอเค ก็ อ่ะ เดี๋ยวเรา test แล้วลองมาคำนวณค่าไฟกัน รายได้กันนะฮะ รายได้ของ แอล เจ็ด นะครับ ตัวนี้นะ มี Doge สาม นะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อย เอ็ม เอช นะครับ กินไฟ สี่ร้อย วัตต์นะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน รายได้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด นะฮะ บาท แล้วก็ค่าไฟประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ค่าไฟเหลือ ห้าร้อย นะ เจ็ดสิบ กว่าเดือนคืนทุนนะครับ ถ้าเกิดไม่คิดค่าไฟก็ ยี่สิบสาม เดือน นะ แต่ถ้าเกิดรายได้เนี่ยมันขึ้นเกิดขึ้นประมาณ สอง เท่านะฮะ มันก็จะทำให้ คืนทุนเร็วขึ้น สาม เท่านะครับ อาจจะเหลือแค่ สิบ กว่าเดือนหรือปีหนึ่งนะฮะ ก็ต้องลุ้นกันว่า Doge มันจะไปได้ไกลแค่ไหน นะครับ อันนี้ก็คือการรีวิวตัวของ Mini Doge นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูที่ pool บ้างนะครับ ตอนนี้เข้า pool หรือยัง ตัวนี้ อ่า เข้า pool เวียนะครับ อ่า refresh pool เวียนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่า มีแรงขุดขึ้นมาแล้ว เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เอ็ม เอช นะฮะ แล้วก็ไปดูที่ worker นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้ว เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เอ็ม เอช นะฮะ ก็เข้ามาค่อนข้างแรงเลยนะฮะ อ่า เฉลี่ยตรงนี้ยังไม่ถึงนะฮะ อ่า แล้วก็ reject นิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะ active อยู่หนึ่งเครื่อง นะครับ อ่า ถ้าผมลอง NiceHash ให้ดูอีก pool หนึ่งแล้วกันนะครับ ว่านะถ้าขุด NiceHash เนี่ยตัวนี้รองรับไหมนะ อ่า แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะ NiceHash อ่ะบางทีอาจจะไม่รองรับ หรือบางทีอาจจะไม่เสถียรเท่าไหร่ อ่า NiceHash ก็ทำการล็อกอินไปนะครับ แล้วก็ มาเลือกส่วนของ mining นะ ส่วนของ mining นะครับ อ่า เราต้องเอาตัวของ อ่า ยู อาร์ แอล มาใส่ก่อนนะครับ เราต้องไป ยู อาร์ แอล ของ NiceHash ที่เป็น เอ่อ กลับไปหน้า Home ก่อนนะครับ เพื่อจะไปดู ยู อาร์ แอล ที่เป็น NiceHash ในการ start ขุดนะครับ Litecoin Dogecoin นะครับ แต่ NiceHash พอขุดมันจะเป็น Bitcoin เลยนะครับ แต่ในนี้เราจะใช้สคริปต์นะ อ่า อ๋อ ขออภัยตรงนี้นะครับ สคริปต์นะฮะ ใช้ ยู อาร์ แอล ที่เป็น ที ซี พี นะครับ เราก็มาใส่ที่เครื่องนะ ถ้าจะขุด NiceHash ก็ add เข้าไปนะครับ NiceHash นะฮะ แล้วก็ใส่ name name เนี่ย ถ้า NiceHash เขาจะใช้ mining ตัวของ login ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ mining นะฮะ แล้วก็เอา mining address นะครับ copy นะ แล้วก็ใส่ลงไปที่เครื่องนะครับ ตามด้วยมินิสามนะ อันนี้หนึ่งสองสามนะครับ apply อันนี้ก็คือลอง NiceHash นะครับ แล้วก็ย้าย pool ไปอยู่อันแรกนะฮะ อ่าทดลองดูนะครับ อ่าถ้า status ขึ้นสีเขียวก็คาดว่าน่าจะขุดได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอแรงขุดนะครับ ย้ายไป NiceHash กันนะ แล้วเราจะดูใน NiceHash กันว่ารายได้เท่าไหร่นะฮะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ขุดตัวของเข้ามาในหน้า dashboard อาจจะดูรายละเอียดไม่ได้ ถ้าเกิดใช้ address ของที่อื่น แต่ก็จะสามารถโอนได้ฟรีนะ แต่ถ้าแบบนี้ก็จะเสียค่าโอนนะอ่ะหลังจากเรา test NiceHash สักพักนะครับ แรงขุดก็เข้ามาละ สี่สิบสาม บาทต่อวันนะ สี่สิบสี่ บาทต่อวันนะครับ สี่สิบสี่ บาทต่อวันนะ คูณ สามสิบ ก็คือเดือนละประมาณเอ่อ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ อ่า ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะแรงขุดมันถึงจะขึ้นเต็มนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็สามารถดูผ่านตัว dashboard ของหน้า อ่า ตัวนี้เห็น Profit Coin ด้วยนะครับทุกคน เนี่ยเห็นด้วยนะ เห็นรายได้ด้วยนะ อ่า หน้าของ Goldshell Hub นะครับ ก็จะบอกเรื่องของอุณหภูมิด้วยนะ นี่ status เครื่อง เจ็ดร้อย เอ็ม เอช นะฮะ อ่า สามสิบสาม นาทีนะฮะ แล้วก็ดูอุณหภูมิได้นะ แปดสิบเอ็ด องศานะครับ ดูค่าต่างๆได้นะครับ ตัวนี้ก็บอกค่อนข้างเยอะนะฮะ รายละเอียดนะครับ ใน Goldshell Hub นะฮะ ก็ประมาณนี้รีวิวเจ้าตัว Goldshell Mini สาม นะฮะ อ่า ไว้ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะ รายได้กำลังขึ้นนะ สี่สิบสาม แล้วนะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งแล้วมาดูกัน อ่ะ หลังจากขุด NiceHash นะครับ มาสักพักหนึ่งนะฮะ รายได้ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ อ่ะ หลังจากเรารันมาสักพักนะครับ รายได้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะฮะ เจ็ด ห้าสิบแปดถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็จะตกวันละประมาณ สอง เอ่อ เดือนละ สองพันหนึ่ง นะฮะ ค่าไฟตัวนี้ประมาณพันหนึ่งนะครับ ก็เหลือประมาณพันหนึ่งนะฮะ การคืนทุนราคาเครื่อง สามหมื่นเก้าพัน นะครับ หาร หนึ่งพัน ก็คือ สามสิบเก้า เดือนนะครับ ในการคืนทุนนะ ประมาณนี้นะ เจ้าตัว เค เอส Box นะครับ คืนทุนประมาณ สามสิบ กว่าเดือนนะ แต่ถ้า Doge ขึ้นก็จะคืนทุนเร็วขึ้นนะครับ วันนี้ก็ลาไปนี้ครับกับตัว Mini Doge นะครับ ตัวนี้กินไฟ สี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ วัตต์นะ แล้วก็ อ่า แรงขุด เจ็ดร้อย จี ที เอส อ่า เจ็ดร้อย เอ็ม เอช นะฮะ อ่า นี่แรงขุดก็ค่อนข้างนิ่งดีนะครับ ที่ เจ็ดร้อยสี่ เอ็ม เอช นะครับ รอบพัดลม หนึ่งพันเก้าร้อย รอบ เสียงก็ไม่ดังมากนะครับ ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบ เดซิเบล นะครับ อ่า โอเค วันนี้ลาไปนี้ครับ ก็ฝากไว้กับเจ้าตัว Mini Doge นะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วจะมารีวิวเครื่องอื่นๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ วันนี้ลาไปนี้ครับ สวัสดีครับ